จะบอกว่า คือเมื่อกี้แบบ แต่มันร้อนมาก แล้วเราอะ ไม่เปิดแอร์ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย เลยหาเรื่องฉ่ำๆเล่นกันนะคะ นี่เลย แบบ เล่นน้ำฝนนะ <laughs> มามาเชิญทุกคนเลย แบบ คือแบบทั้งคนทั้งหมาตอนนี้มอมหมดละ หมาแล้วแรงใหญ่เลย ทั้งคนทั้งหมานะคะสนุกใหญ่เลย แบบบางคนที่ร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูฝนก็เย็นแบบเย็นชุ่มฉ่ำกันเลยนี่ เรา ร้านจะหาวมั้ยเนี่ย สวัสดีค่ะ คือแบบว่าอยากจะเก็บความทรงจำนะคะ คือตอน ตอนเป็นเด็กมันไม่มีแบบวิดีโออัดอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรา อายุเยอะแล้วเราอยากจะเก็บภาพความทรงจำเล่นน้ำฝนนะคะ เย็นมากค่ะ เล่นด้วยกันไหมคะ ใช่ชอบแบบสดชื่น ก็ไม่ได้ไลฟ์ทักทายกันมา นานน่าจะเป็นปีแล้วแหละอ่ะขอ อยากเข้าอ่ะทักแชทเข้ามานะคะ นี่มัน มันตกแรงขึ้นแรงขึ้น โอ๊ย มันอยากจะสะใจมันไป ตก โอ๊ยหมาก็สนุกนะคะ มันก็จะ มันจะสนุกมากค่ะทุกคน เย็นค่ะเย็นดีเย็นหลาย เย็นฉ่ำเลยแหละระวังฟ้าผ่านะ ทั้งคนทั้งหมา อันนี้คนอันนู้นหมาทั้งคนทั้งหมา หมาก็ สนุก มาเลยมาเลยสดชื่นค่ะสดชื่นค่ะพี่ละพิน สวัสดีค่ะคุณบรรเจิดสวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์น้ำท่วมไหมไม่ท่วมนะคะ เอาที่สบายใจเดี๋ยวไม่สบายหมานะ ไม่สบายนี่เป็นหมาเลยใช่ไหมคือแบบว่ามันเย็นมากทุกคน มันอดใจไม่ได้ไม่ไหวนะคะ เอาที่มึงสบายใจอ่าโอเคชื่อเฟซเขานะคะ คุณทวารอยู่ที่ไหนอยู่ที่เบิร์น เดี๋ยวเป็นหวัดนะอ่ะอ่ะ เขาร่วมด้วยมาเลยมาเลย Say hi my friend นะคะเอาที่สบายใจเลยคุณตุ่มบอกคือแบบว่า น่ารักที่สุดคุณกติขอบคุณค่ะจะบอกว่า โอ้ ตกใจหมดเลยหมาคาบงูมาเป็นงูยาง <laughs> เรื่องของเรื่องเมื่อกี้ไปรับพัสดุ มันต้องเดินออกไปแล้วบ้านไม่มีร่มทุกคนบ้านไม่มีร่ม อีตอนไปไม่เท่าไหร่ขากลับแบบฝนตกหนักมากเลยเปียกเป็นมอมเป็นหวานเลยนะคะ ไปเล่นด้วยที่สมอนนะคะมาค่ะ ที่ไหนเอ่ยที่วารินนะคะคุณอนุชาสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณโกหลังวางอืมสวัสดีค่ะ คุณต้นสวัสดีค่ะ คุณปรีชาดีครับอยู่ไหน อยู่วารินเล่นด้วยได้ไหมคุณธวัฒน์บอกมาจ้าเล่นด้วยครับมาค่ะ ไม่เหลือนะคะคุณณัฐพงษ์ไม่เหลือค่ะ โอ้ยสดชื่นสดชื่นโชอ้าวโอ้ตายแล้วตายละลูกชาย วิ่งใหญ่ละเปียกทั้งโคลนทั้งหมาเลยจ้า เด็ก เนี่ยมันซาแล้วมันซาแล้วเราก็ หาน้ำอาบอ่ะ คือแบบคันหัวเลยอะ มันตกหลายวันแล้วเนาะแล้วก็ตกทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะคะก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยคือฝนนี่ก็ชอบอย่างนี้อยู่แล้วออกมาเล่นนิดหน่อย นั่งคืออ่ะขออนุญาตฝากนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Twitter นะคะกดติดตามเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันยัง search Google ไม่ขึ้นนะคะก็สำหรับใครที่มี Twitter อยู่แล้วมาขอลิงก์กับฝนได้ระวังเป็นหวัดนะคะจ้าคุณอุดมทักครับสวัสดีค่ะคุณอภินันท์สวัสดีค่ะ ไอด้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะ ฝนเริ่มซาละ ใช่ไม่เหลือค่ะอย่าลืมกินยาก่อนนอนนะคะขอบคุณค่ะ ก็ ออกมาเปียกฝนสักนิดนึงคืออดใจไม่ได้เสียงมันยั่วยวนเหลือเกิน <laughs> มอมหมดแล้วนะคะฝนเล่นฝนแนะนำมาเล่นกับฝนไม่ล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเอาไปเดี๋ยวตกมาแล้ว ก็เล่นเป็นเด็กเลยนะคะใช่ก็อยากกลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะอยากเล่นด้วยคุณอุดมบอกมาจ้าคุณอภิศักดิ์สวัสดีค่ะ ไม่ได้ทักทายกันนานเป็นปีเลยนะคะไม่ได้หนีไปไหนเลยไม่ได้หนีเที่ยวหรืออะไรเลยนะกลับมาบ้านแล้ว ก็สนุกดีค่ะ คือมันมันก็จะชุ่มชุ่มฉ่ำๆนิดนึงนะคะ เอ่อทักแชทเข้ามาเลยจ้า ทักแชทเข้ามาเลยเดี๋ยวฝนจะให้รายละเอียดนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลย ครูน่ารักคุณอุดมบอกขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะก็อยากจะเก็บภาพความทรงจำนะคะคือมันมอมมากนะคะมอมมอมหมอยเปียกนะคะ นี่ก็เด็กโย ไม่เด็กแต่เด็ดนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สนุกสนุกนะคะผ่อนคลายสำหรับใครที่ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ กี่โมงแล้วอะ เออ แบบอาจจะทุกคนอาจจะใกล้เลิกงานนะคะทุกคนอาจจะกำลังจะเข้างานเปลี่ยนกะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้มีความสุขในการทำงานวันนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะคะก็ สำหรับใครที่ กำลังเดินทางกลับขับรถระมัดระวังด้วยช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นนะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วย อ่ะเช่นเคยยังเป็นที่รักของทุกคนยังคิดถึงทุกคนยังอยู่ในใจของทุกคนนะคะยังไงสี่ห้าปีมานี้ที่เป็นแฟนคลับกันก็ยังเป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นเช่นเช่นเคยเริ่มหนาวแล้วค่ะเออเริ่มขากันไกลเริ่มสั่นแล้วเดี๋ยวจะไป เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วอาบน้ำแล้วไม่ไหวละ <laughs> โอเคขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามายังรักกันเหมือนเดิมนะคะขอบพระคุณมากมายใครยังไม่ได้รับรางวัลทักแชทเข้ามาหน่อยนะอยากแซว ภรรยาแดดแรงอ่าทางนี้แบบกำลังตกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแฟนยังยังค่ะไม่คิดจะไม่จีบได้แต่ไม่ติดนะคะจีบได้ไม่ห้าม เอออยากให้จีบอยากให้จีบกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกับฝนใหม่ในไลฟ์ถัดไปเดี๋ยวเราจะมาเจอกันบ่อยๆนะคะ นะคะบอกรักทักทายกันนะคะบ๊ายบายขอบพระคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะ